มีคุณลุงคนหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรเนี่ยร้องอยากจะให้หมอปลามาช่วยหน่อย เพราะคุณลุงเนี่ยเชื่อว่าเมียของลุงเนี่ยคือน่าจะผีเข้าหรือว่ามีสิ่งลี้ลับแฝงอยู่ในตัวของเมียค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมแปลกๆนะคะ ชอบกินหมูดิบๆ บางทีก็เดินแก้ผ้ารอบบ้าน พฤติกรรมคล้ายกับเด็กเลยค่ะเอาไปดูภาพหน่อยค่ะ
สลบเลยเนี่ย กินแล้วสลบเลย อยากนอนแย่แล้วมั้งค่ะ
นะ
ป้าปาน
มันแห้งแล้วอะแห้งแห้งแล้วชนไม่จะกลับอะ รถมันแห้ง
นี่ละค่ะ เป็นคลิปที่คือคุณลุงถ่ายมานะคะ ต้องบอกว่าป้าก็มีพฤติกรรมแปลกๆ คุณป้าเนี่ยอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เป็นเมียของลุง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ป้าเนี่ยนอนกินขนมอยู่บนเตียงหน้าบ้าน มีพฤติกรรมคล้ายกับว่าจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ทีมข่าวของเราลองพูดคุยกับคุณป้าก็ดูปกติพูดคุยรู้เรื่องดีนะคะ แต่ท่าทางคล้ายกับเด็กค่ะ
อืม
ลุงเนี่ย นำเข้าไปดูในบ้านที่ชั้นล่างของตัวบ้านก็ไม่เจอสิ่งของอัปมงคลแต่อย่างใดแต่เมื่อเดินเข้าไปบนบ้านมีเสาไม้ไม้แดงกลางบ้านเนี่ยตกมันอยู่หนึ่งต้น
ครับ นี่ไงนี่ไง
พบว่ามันมีร่องรอยของการทำพิธีเจิมเสาเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน และที่สำคัญคุณผู้ชมคะเนี่ย คือมันมีกรอบรูปวันแต่งงานวางคว่ำเอาไว้บนหลังตู้โชว์โบราณที่มีสภาพกระจกนี่แตก และยังพบกิ่งไม้กาฝากถูกพันด้วยสายสิญจน์วางไว้ใกล้ๆกับรูปถ่ายด้วยนะคะเนี่ยคุณลุงพาไปดู
ครับ
ลุงก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะเหมือนโดนทำของหรือเปล่า
เออ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปใหม่ไปดูช่วงเช้าฮะ คุณลุงคนนี้ร้องขอให้หมอปลาลงมาได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เขากลัวจนทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ทำอะไรครับจะทำอะไร เอาไว้ลาบ
กับพฤติกรรมแปลกๆ คล้ายกับ อันนี้เขาบอกนะ คล้ายกับผีสิงภรรยา หนักเข้าเนี่ยถึงขั้นกินหมูดิบ กินข้าวหกเรี่ยราด เล่นบนกองดินเหมือนกับเด็ก
เวลาหุงข้าวหุงหาอาหารนี่หุงหาอาหารเองเองเลยป่ะ
วันดีคืนดีก็เดินแก้ผ้ารอบบ้าน
ทำกินเอง
กลางดึกเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นตลบอบอวนในมุ้งจนนอนไม่ได้นะฮะ ไม่กล้าจะนอนที่บ้านแล้ว ที่ผ่านมาเคยพาภรรยาไปตรวจฮะ ไปพบจิตแพทย์ก็ไม่พบความผิดปกติ ไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวชนะครับ
ผมก็กดวิดีโอไม่ยอมติดครับ
โอ้ถ่ายคลิปแล้วไม่ติด
ครับ
แล้ว โทรศัพท์มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับพอถ่ายตรงนั้นเสร็จพอเขานุ่งผ้าอะไรแล้วไปถ่ายทั้งอื่นมันก็ติดหมด ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง
อืม ไอเหตุที่เราไม่ได้นอนบ้านนี่เพราะว่ากลัว
ครับกลัวครับเจอหนักมาเมื่อคืนก่อนเนี่ย
แล้วห่วงเขาไหมเป็นห่วงเขาหรือเปล่าที่เราออกไปจากบ้านอ่ะ
ไอ้ห่วงมันก็ห่วงเลยครับ
โอ้
นั่นแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำไงมันหายได้สักทีปกติอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
เนี่ยลุงบอกว่าไม่รู้จะแก้ยังไงดีแล้วก็อยากให้หมอปลาลงมาช่วยหน่อยนะคะขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านยืนยันค่ะว่าก่อนหน้านี้ป้าเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้เลยป้าเป็นคนที่เรียบร้อยพูดน้อยแถมขี้อายด้วยลุงเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเคยพาป้าเนี่ยไปหาพระที่เขาว่าเก่งๆแล้วนะคะหรือว่าหมอคนไหนที่เก่งเนี่ยลุงก็พาไปนะ
ทำอะไรครับจะทำอะไร เอา
ครับ
พาไปพยายามที่จะรักษาเผื่อจะหายแต่กระทั่งสุดท้ายก็ยังไม่หายค่ะ
เออก็อาจจะลองพึ่งวิธีทางไสยศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมว่าจริงๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะลงมาดูหน่อยนะ
อืมอย่างน้อยก็ให้คำปรึกษานะคะว่าควรจะทำยังไงดีค่ะ
ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ